สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปความรักของชาวธาตุลมนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมิถุนค่ะ ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนตุลกุมค่ะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเบื้องต้นเราไปเช็คพลังงาน ไพ่ประจำตัวของคุณก่อนนะฮะ ไพ่พลังงานหลักของตัวคุณค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เป็นยังไง หนึ่งไม้ โอ้ดีจังนะคะ ตัวคุณอาจจะมีธาตุไฟผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ หรือว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ถ้าคุณคิดที่จะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ คุณทำได้เลยนะ หรือถ้าใครมีความรู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ สามารถร่อนเรซูเม่ได้เลย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ จะมีเกณฑ์การเรียกสัมภาษณ์งาน คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะอะไรหลายๆอย่างที่มันติดขัดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเงี้ย มันจะ มันจะดีขึ้นได้ด้วยหนทางใหม่ งานใหม่อะไรใหม่ๆที่ทำเพิ่มนะคะ ไหนดูซิพลังงานตัวคุณสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เป็นอย่างไร เก้าเหรียญ Tower หกถ้วย เด็กถือถ้วย หน้าไพ่เหมือนสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันมีปัญหา คุณเสียใจเรื่องจากเรื่องราวในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยดี ที่เคยโอเค ปัจจุบันมันอาจจะไม่โอเคแล้ว ปัจจุบันคนที่เลือกได้หน้าไพ่นี้อาจจะเป็นถือจัดโหมดได้ว่าเหมือนเป็นคนที่โสด หรืออยู่ในโหมดที่สถานะไม่ชัดเจนอะนะ คุณมีรายได้ คุณมีอะไรหลายอย่าง จริงๆคุณมีสมบัตินะ แต่คุณเอาสมบัตินั้นมาใช้ไม่ได้ด้วยอะ เออ ไหนไปดูหน่อย รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง มีสามดาบ อืม สมกับที่เป็น Tower จริงๆ มีไพ่สองดาบ แปดเหรียญ แปดถ้วย หน้าไพ่สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่แน่ๆ มีความเสียดาย มีความเสียใจ มีความคิดถึง มีการหันหลังเดินจากกันไป บางท่านห่างกันไปจริงๆ ห่างกันไปแบบ แยกกันละ คนอยู่คนละทิศคนละทางละ แต่ในอีกขณะหนึ่งนะคะ บางท่านเนี่ย เป็นภาวะความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างทำงานจนไม่มีเวลาหันมาใส่ใจ ซึ่งกันและกันหันมาดูแลความรักความสัมพันธ์จน มันเหมือนได้แต่ถามตัวเองว่าเราอยู่ตรงนี้ไปทำไม เรามีกันและกันไปทำไม ถ้า ผลลัพธ์ในการแสดงออกมันจะต้องลงเอยแบบนี้ อ่า ไปดูกันว่าความรู้สึกที่ คุณมีต่อเขาเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุลม ขอดูไพ่หน่อย ห้าเหรียญ The Sun สี่ดาบ เด็กถือดาบ อืม หนึ่งถ้วย ควีนไม้ อืม ดูความรู้สึกเขากัน แล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะ ชาวธาตุลม คิงถือดาบ เจ็ดไม้ ไนท์ดาบ ไนท์ถ้วย สิบดาบ The Lovers โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ สำหรับครึ่งเดือนแรกตุลาคม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ แอพพลาย สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอกหักหรือเปล่า ชาวธาตุลม ห้าเหรียญขึ้นมากับ The Sun เนี่ย คนหนึ่งรู้สึก ห่างไกล อีกคนหนึ่งมันรู้สึกเหมือนหลบอยู่ในที่มืด ในมุมมืดๆเงียบๆอะไรเงี้ย คนคนนี้เป็นคนที่ มันชัดเจนในความสัมพันธ์อยู่แล้วว่าคุณรู้สึกดีกับเขาอ่ะหนึ่งถ้วยควีนถือไม้ คนคนนี้มีเสน่ห์มากพอที่จะดึงดูดคุณได้ นะคะ แล้วเขาก็เหมือนณปัจจุบันคุณและเขาอยู่ในจุดที่อีกคน อยู่ห่างไกลไปละ อีกคนอาจจะประสบความสำเร็จในเส้นทางของเขาไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ใดๆที่มันเคย มีให้กัน หรือ ความรู้สึกของความสัมพันธ์เนี้ย มันมันค่อยๆจางหายไปจากที่เห็นว่าคนที่ได้หน้าไพ่เนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบกันไปได้สักระยะใหญ่ๆแล้ว บางท่านหลักเดือนบางท่านหลักปีนะ แต่คนคนนี้ยังคงทิ้งรอยของ ความเสียใจ ไว้ให้คุณอยู่ ในส่วนของเขาเนี่ย ตัวเขาเอง ก็เจ็บเหมือนกันเพราะขึ้นสิบดาบกับขึ้นคิงดาบนั่นแปลว่าคนที่ได้หน้าไพ่เนี้ยคุณก็รู้ตัวอยู่เหมือนกันว่าตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์น่ะมันมีการปะทะฝีปากปะทะคารมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีหมวดของความเครียด มอบความเครียดซึ่งกันและกันให้นะคะมีความเหวี่ยงมีความวีน มันคือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักนะ ถ้าไม่งั้นคงไม่ขึ้น The Lovers มาให้ตรงเนี้ยแต่มันเป็นความรักที่ก็สร้างความเจ็บปวดให้เขาเช่นกัน จากที่เห็นถ้าขึ้นไนท์ถือถ้วยในคนคนนี้ มีความรู้สึกว่าถ้าจะเป็นเพื่อนก็เป็นได้ แต่ไม่แน่ใจนะว่าการที่เขาจะ ก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้มันจะทำได้หรือเปล่า พอเขาก็เจ็บหนักตรงนี้แล้วเขาเหมือนมีความรู้สึกเหมือนสิ้นหวังกับความสัมพันธ์ ไปแล้วด้วยอ่ะ เออว่าแบบรักนี้มันก็คงจบแล้วมั้งมันก็คงทำอะไรไม่ได้อีกแล้วมั้งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ไหนดูสิ อืมแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนอ่ะ ไนท์ถือเหรียญ Chariot ไพ่สี่เหรียญ ไพ่เก้าไม้ หน้าไพ่เนี่ย เหมือน อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศที่มันแตกต่างจากที่เคยเป็นนะคะ แตกต่างจากที่เคยเป็นใครที่ไม่เคยพยายามก็พยายามหน่อย แต่พี่ไม่เห็นการใส่ความพยายามของคนทั้งคู่สักเท่าไหร่ นะคะเป็นการพยายามที่จะพยายามอยู่ในจุดของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็โอกาสที่จะติดต่อกันมาเองยากถ้าไม่ได้มีทางในการเดินทางมาเจอกันนะนะ อืมความสัมพันธ์นี้ถ้าจะได้เจอกันเนี่ยน่าจะต้องเจอหน้ากันตรงๆอ่ะ ไหนดูหน่อยสิ เขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม เจ็ดถ้วย Tower เจ็ดถ้วย Tower เจ็ดเหรียญ Wheel of Fortune หน้าไพ่เนี่ย ในบางเคสนะ ในบางเคสมีคนคุยหลายคน แต่บางเคสพี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ สิ่งที่มัน อยู่ในหัวเขามันคือภาพของการจินตนาการ การมีคนรัก การมีครอบครัว อาจช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขา เรียกว่าหาความสุขให้ตัวเอง อ่ะ คู่จิ้น ดูซีรีส์ แล้วก็จิ้น อะไรอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ มันไม่เกิดขึ้นจริงอ่ะ จากที่เห็นน่ะ อืม ไหนดูหน่อยสิ เหมือนบางคนไม่ได้มีมาเป็นตัวเป็นตนจริงๆอ่ะ ในความรู้สึกพี่อะนะ อ่า ไหนดูหน่อย มีเกณฑ์ได้คอมมิตเมนต์หรือปรับความเข้าใจกันไหมธาตุลม Hermit <laughs> ขึ้น Hermit นะนะ Hermit สองดาบ อ่ะ หนึ่งเหรียญ เก้าดาบ เอาจริงๆเกณฑ์น่ะจะมี แต่คุณน่ะเคยบอก บอกรักกันและกันหรือยัง เคยบอกความรู้สึกในใจซึ่งกันและกันหรือยัง เหมือนมีคนแอบชอบอยู่ แต่ก็ไม่กล้า ไม่กล้าพอที่จะ เริ่มต้น ไม่กล้าพอที่จะบอกคนคนนี้ ไม่กล้าพอที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนให้เริ่มเรื่องอะไรก็เริ่มได้ ให้ไปสู้กับอะไรก็ไปสู้ได้ แต่ว่า ถ้าให้ ถ้าให้แบบสตาร์ทกับคนคนนี้ ถ้าให้บอกความรู้สึกในใจ ถ้าให้แสดงออกอะไรที่มันชัดเจนกับคนคนนี้คุณทำไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเลยเนอะ ตัวเขาก็เช่นกัน อืม มันคิดหนักอะ จากหน้าไพ่มันเป็นเหมือนคนคิดหนัก ไหนไปดูกันค่ะ แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงเนี่ย ชาวธาตุลม สี่ถ้วย The World สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Star ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยังไม่จบ โปรเซส หรอก เดี๋ยวก็ได้มีโอกาสมาวนมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม แต่ตอนนี้มันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะ รอไปก่อนนะ มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงในเวลานี้ที่มันจะได้เจอกัน หรอก รอสักครู่ แต่ความสัมพันธ์นี้ยอมรับอะไรอย่างหนึ่งนะว่า อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างก็รู้อยู่แก่ใจว่าต่างฝ่ายต่างหาที่ไหนไม่ได้อ่ะ อืม ไหนดูซิว่าเขาอยากบอกอะไร ห้าไม้ Hangman Temperance แล้วก็หกไม้ หน้าไพ่เนี่ยจริงๆความสัมพันธ์นี้มันคงจะดีมากเลยนะ ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกันไม่ลงรอยกัน แล้วก็ถ้าไม่ได้มีในเรื่องของกองเชียร์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่อะไรเงี้ย ไม่ได้มีเรื่องของคนอื่นมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นปัญหา ความสัมพันธ์นี้มันก็คงจะประสบความสำเร็จได้แหละเนาะ อะไรแบบเนี้ย อืม จริงๆเขาก็อยากให้มัน success เขาอยากให้มันดีนะ ไพ่แนะนำอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำให้ชาวธาตุลมหน่อยค่ะ โอ้โห House เหรอ อะไรขึ้น Star ใต้สำรับได้ลิงด้วยอะ <laughs> รอหน่อยนะ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ายังไม่ได้ลงเอยกับใครไป คุณและเขาก็ยังมีหวังอยู่ หวัง ความหวัง ความฝันที่จะได้นั่งอยู่ในบ้านเดียวกัน มันก็ยังมีอยู่ มันก็ยังไม่หายไปนะคะ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ จบไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปความรักของชาวธาตุลมนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนตุลาคมค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ